น้ำพริกปลาซาบะค่ะ ก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ พูนๆเลยค่ะ น่ากินไหม นี่เนื้อปลาทั้งนั้น อืม เดี๋ยวไปแซ่บก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาทำน้ำพริกปลาซาบะนะคะ เครื่องประกอบยายก็จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็ชูรสค่ะ น้ำส้มมะขามนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็กระเทียม พริก หัวหอม อันนี้ปลาซาบะที่ยายทอดแล้วนะจ๊ะ น้ำมะนาวจ้ะ ยายก็จะเอาหัวหอมแล้วก็ เอ่อ พริกกระเทียมนะคะ เอาไปคั่วหรือไปอบก็ได้ แต่ยายจะใช้อบนะคะ เพราะยายตอนนี้ยายยังใช้เตาผิงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวยายไปอบก่อนนะจ๊ะ กระทันหัน ตอนแรกว่าจะคั่ว เอ้ย จะ จะ จะอบ คั่วก็ได้ คั่วดีกว่าเนาะ กระทะเล็กไปเปล่า มีกระทะใหญ่อีก เอามาคั่วดีกว่าเนาะ ก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ พริกนี่พอดีเราออกมาจากตู้เย็นด้วยตู้แข็ง อยากกินน้ำพริกผักต้ม ก็พอดีมีปลาซาบะที่เราเหลือจากการกินกับน้ำพริกสะเดา เออ น้ำปลาหวานสะเดาเมื่อครั้งก่อนนะคะ ก็เอามาเก็บไว้ เพราะว่าเราทำสองตัวไงมันเยอะ ก็เลยแกะเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาไปเช่าช่องแข็งไว้แล้วเราก็มาทอดนะคะ เราก็เอามาตำน้ำพริกกินนะคะ ก็คือยายกินคนเดียวน่ะ มันเยอะเกิน ก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้แล้วเราก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ วันนี้ก็เลยเอามาทำน้ำพริกปลาซาบะนะคะ ตอนนี้ก็เกือบได้แล้วนะจ๊ะ ก็อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อความหอมมากกว่านี้นะคะ เสียดายไม่มีผักชีนะคะ ถ้าผักชีโรยหน้าก็จะดูสวยงาม แต่วันนี้เราไม่มีผักชีนะคะ ก็ใช้เท่านี้เท่าที่เรามี อาหารบ้านยายก็เป็นเงี้ย ทำตามที่เรามี อยากกินอะไรก็ทำ มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะ อีกนิดน่า พริกมันหอมจนแบบน้ำลายไหลอ่ะ ยายชอบแบบเนี้ย ยายชอบแบบอย่างเงี้ย ถ้ายายเงี้ย ยายจะชอบไปยำมะนาวจะอร่อยมากๆ แต่วันนี้ขอเป็นน้ำพริกปลาซาบะแล้วกัน ใส่มะนาวเหมือนกัน เอาขึ้นแล้วนะ พอแล้วเนาะ กระเทียมสุกแล้วอะ ไปตามกันดีกว่า จะค่อยๆมาเอาใส่ครกค่ะ อ้าย ร้อน ก็มาตำกันค่ะ โคกมันเล็กก็ต้องค่อยๆตำ อืมหอมมาก พริกสีเหลืองเขาจะเผ็ดนะ แต่เขาหอม ถึงได้ใส่น้อยไง เขาเผ็ด เผ็ดจี๊ดเลยอะ เมื่อก่อนนี้ยายจะชอบใช้เครื่องปั่นนะ แต่ว่าพอกินแล้วมันไม่อร่อยอะ มันตำอร่อยกว่านะ ไม่รู้สิ คือเมื่อก่อนนี้จะใช้เครื่องตะเครื่องปั่นบ่อยมากเลย แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่น้ำพริกยายจะใช้เครื่องปั่น ตอนนี้ใช้ตำเอามันมันอร่อยกว่ารสชาติมาได้กว่า นี้ยายก็จะเอาปลาซาบะใส่นะคะ บอกเลยว่าเต็มครกแน่ ก็จะค่อยๆใส่ค่ะ เยอะเกินนะคะ เต็มครกแน่ เอาออกบ้างนะคะ อุ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว อัดครกก่อน เอามาใส่อีกหน่อยก่อน ที่เหลือ ค่อยใส่ ก้าง ปาดโคกก่อน โคกมันเล็กอะ ทำตามที่เรามี เดี๋ยว ยายจะไม่ผสมในครกนะคะ ยายจะตักออกค่ะ น้ำพริกต้องกินอย่างนี้ค่ะ ละเอียดเกินไม่ดีค่ะ มันไม่อร่อยต้องแบบนี้เลยนะจ๊ะ หยาบๆนิดๆ ไป เดี๋ยวเราไปผสมกันคดออกก่อน อ่ะ คดออกกันก่อนค่ะ จะมาใส่เครื่องปรุงทุกชนิดลงไปเลยนะคะ น้ำตาล ส้มมะขาม แล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ น้ำตาลลงไปแล้วก็ น้ำมะนาวค่ะ น้ำพริกอันนี้ยายกินเปรี้ยวหน่อย อันนี้น้ำส้มขามนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยชูรสค่ะ เห็นอะไรแป๊บๆ ผสมทุกอย่างแล้วเราก็จะคนค่ะ ได้รูปร่างอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมาชิมดูว่าเราขาดอะไรบ้างนะคะ อืม ขาดเค็มค่ะ ขาดเปรี้ยวค่ะ แต่เผ็ดค่ะ ได้รูปร่างอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมาชิมดูว่าเราขาดอะไรบ้างนะคะ อืม ขาดเค็มค่ะ ขาดเปรี้ยวค่ะ แต่เผ็ดค่ะ ปลาลงไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บีบมะนาวนะคะ
ก็จะนั่งคนค่ะ แล้วเราก็จะมานั่งชิมใหม่นะคะ เผ็ดสะใจจริงๆเลยน้ำพริกแค่เม็ดเดียวนะไอ้สีเหลืองอ่ะ อืมอร่อยแล้วค่ะ ก็เตรียมต้มผักกินข้าวค่ะ ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะน้ำพริกปลาซาบะพูนๆถ้วยเลยค่ะ แซ่บทั้งวันแล้วค่ะวันนี้นะคะก็มีด้วยแครอทต้มนะคะแล้วก็ เอ่อผักกาดขาวต้มนะคะอันนี้ตอนนี้ก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่าของในสวนมันยังปลูกไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปยายทุกๆท่านขอให้โชคดีคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะคะถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ น้ำพริกปลาซาบะค่ะ ก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ พูนๆเลยค่ะ น่ากินไหมนี่เนื้อปลาทั้งนั้นอืมเดี๋ยวไปแซ่บก่อนนะคะ